ลองเธอมันไฟเธอมันไฟใครมันจะกลัวใครมันจะกลัวยอมมันละลายยอมเป็นแลบินไปในฟ้า
เอามาเลยเอาไฟของเธอมาเลยจุดไฟที่ใจกันเลยให้มันร้อนแรงจนละลายเอามาเลยเอาไฟรักเธอมาลนให้มันลุกลามในใจให้มันละลายกันไปเลย
You the fire help me. You the fire hate me. You the fire melt me.
You the fire
Come on burn me.
You the fire
help me.
You the fire
hate me.
You the fire
melt me.
You the fire.
Come and burn me.
เหน็บหนาวอุณหภูมิเหงาที่ใจมันมีมากไป เกินจุดเยือกแข็งเกินใจจะรับได้ทัน อยากจะมีใครบางคนเพิ่มความร้อนให้สูงขึ้นมาหน่อย ช่วยหน่อยละกัน Yes. Yeah. Oh. Come on now. You burn heart.
I feel this. Love you.
Come on, baby. เอามาเลยเอาไฟรักเธอมาเลยจุดไฟที่ใจกันเลยให้มันร้อนแรงจนละลายเอามาเลยเอาไฟรักเธอมาลนให้มันลุกลามในใจให้มันละลายกันไปเลยเอามาเลยเอาไฟของเธอมาเลยจุดไฟที่ใจกันเลยให้มันร้อนแรงจนละลายเอามาเลยเอาไฟรักเธอมาลนให้มันลุกลามในใจให้มันละลายกันไปเลย
ตาย
อีกสักรอบไหมอ่านอีกรอบนึงนะดูนี่ว่ากวนเลยนะ
เออ เพราะว่าถ้าสี่แปดที่ซอนคิดให้เขาอะคราวที่แล้วอะ
เออเดี๋ยวเขาลองไปดู
ไปละ โอ้ยจะไปดีๆปะเนี่ย
เออใหม่นะใหม่นะเอาทีนี้
โอเค
ห้าสี่สามสอง
I just can't help it. Come on, baby, you burn hot. ก็เบื่อแล้วฉันเซ็งที่สุดแล้วหัวใจมันแห้งแล้วก็เย็นจนเกือบจะเป็นน้ำแข็งฉันชาไปหมดแล้วไม่ค่อยจะถูกรักไม่ค่อยจะเราร้อนให้เธอช่วยหน่อยได้ไหมได้ไหม
ก็คนมันอยาก รักก็ใจมันอยากรักทำไมลำบากนะรบกวนเธอหน่อยช่วยเอาไฟรักมาเติมมาจุดไว้ให้ใจมันรุ่มร้อนให้ใจมันถูกล้อมฉันรอเธออยู่รู้แล้วแล้วสักทีเธอ
เธอเป็นไฟ ไฟคงจะแรง เธอได้ไง อยากให้เธอลองอยากให้เธอลอง
เธอเป็นไฟ
เธอเป็นไฟ
ใครมันจะกลัว
ใครมันจะกลัว
ยอมมันแรง
ยอมเป็นแรง
บินเป็นไฟ
เอามาเลยเอาไฟของเธอมาเลยจุดไฟที่ใจกันเลยให้มันร้อนแรงจนละลายเอามาเลยเอาไฟรักเธอมาลนให้มันลุกลามในใจ ให้มันละลายกันไปเลย
You the fire,
Help me,
you the fire,
hit me,
you the fire,
melt me,
you the fire,
come on burn me,
you the fire,
help
you the fire,
hate me,
you the fire,
melt me.
you the fire.
ก็อยากรู้ว่าเธอจะเร่าร้อนร้อนแรงขนาดไหนก็ใจมันอยากจะโดนความร้อนของเธอมาแผดเผาให้ใจมันหยุดเหงาให้ใจมันหยุดหนาวให้เธอช่วยหน่อยได้ไหมได้ไหม
ก็คนมันอยากรู้ฉันจะเอาอยู่ไหมรับมือเธออยู่ไหมก็ใกล้ไฟที่เกินร้อยองศาของเธอขนาดนั้นฉันจะทนอยู่ไหวหรือมันจะไม่ไหวต้องลองดูหน่อยให้เธอมันล้อมหัวใจดูเธอเป็นไฟ ไฟคงจะแรง เธอว่ายังไง ยังไงจะลองยังไงจะลอง
เธอมันไฟ
เธอมันไฟ
ใครมันจะกลัว
ใครมันจะกลัว
ยอมเป็นแมลง
ยอมเป็นแมลง
บินไปในไฟ
เอามาเลย
นิวก็เหลือคอรัสอย่างเดียวแหละที่ มันมันจะไอเนี่ย
อืมไม่เป็นไรร้องเมโลดี้ก็ได้ก็ลองนิวลองฝึกดูแล้วกัน สมมุติถ้าไม่ได้จริงๆก็ร้องเมโลดี้แหละ
อืมอืมอืม
ไม่มีปัญหา
ครับ
นี่
โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยค่อยมาคุยกันต่อกัน
อืมที่เหลือก็คงเป็นเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ย blocking พี่บอก blocking นิวยังไง
ยังเลย
ยังเลยใช่ป่ะ
พี่ว่าไงมั่ง
นิวมีเนื้อป่ะ
ไม่มีพูดมาเลยพูดอะไรจำได้จำได้
เอ่อ คืองี้
อืม
เดี๋ยวไปเอาเนื้อมากันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่จะไปเอาเนื้อมาด้วยเพราะพี่เขียนไว้ในนั้น
เอ่อ
พี่คิดไว้แต่ไม่รู้จะดีเปล่า เดี๋ยวลองพูดให้นิวฟังก่อนแล้วกัน
พี่แม็กปะคะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่
เอาพี่แม็ก
พี่แม็กอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ไปนอนแล้วมั้งคะเมื่อกี้
พี่แม็กนอนแล้วเหรอ
ไปอาบน้ำแล้ว
แม็กเหรอ
เดี๋ยวถามพี่แม็กหน่อยว่าอยากซ้อมด้วยเปล่าเดี๋ยวมาถาม
ได้ได้ นิวไปเอาเนื้อมาไหม
พี่ไปเอาเหอะไม่เป็นไรนิวจำได้
ไม่คือจะได้ดูอ่ะ
คร่าวๆว่าช่วงไหนช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอเคแป๊บนึง
พรุ่งนี้ก็ได้พี่ทีพรุ่งนี้ก็ได้ blocking นิดเดียวเอง
ก็ไม่รู้อ่ะก็ถ้ามีเวลาก็คุยกันไปเลย
เอาก็ได้งั้นเดี๋ยวไปเอาเนื้อกันมาเนาะ
อ่ะ
เออจ้ะ
โอ้
ไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ
เหนื่อย
ฉันจำได้ดีฟ้า
เราอะยืนติดกันนะ
คือคือหมายความว่า เปิดตัวมาคือเราเปิดด้วยกันใช่ป่ะคะแต่พี่หันหันหลังหนูหันหน้า
แต่ว่าอาจจะยืนข้างกัน
อือฮึอือฮึนึกออกนึกออก
อาจจะยืนเหลื่อมพี่อาจจะยืนเหลื่อมไปข้างหลังนิดนึง
โอเค
คือเราจะคุยกับ
แล้วไงต่อ
เอ่อนิพาพร
ถึง
สมมุตินะ
ว่า
เอ่อ สมมุติว่าจับมือกันด้วยอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่านิวอ่ะ
คือ
หันหน้าเข้าหาคนดู
อ่ะ
เพราะนิวร้องก่อนใช่ปะ
จ้ะ
แล้วนิวก็ยาวไปเลย
อ่ะฮะ คือเพลงนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอนิวมาถึงนะตั้งแต่แรกเลยใช่ป่ะคะแต่พอพี่ทีร้องเดี่ยวอ่ะคือมันเว้นยาวมาก
ใช่มันยาว
ใช่ไหมเออมันก็เลยมีปัญหาตรงนี้นี่ก็โอเคพี่พี่ลองคิด blocking ก่อนนิวช่วยช่วยดูอีกที
ก็เนี่ยคืออย่างนี้แหละพี่หันหลังไปก่อน
อ่าฮะ
ช่วงนี้ก็ให้นิว หันหน้าไปก่อนยาวจนถึงท่อนดังเวลาเปลี่ยนเนี่ยค่อยสับกัน พี่จะหันหน้าหาคนดูแทน
อ๋อ
นิวก็หันหลังเพราะท่อนนี้พี่ร้องยาวเลย
จ้ะ แล้วไงแล้วพอถึง
กิดเต้นหนึ่งแปด
ถึงที่ฉันมีเธอ
สองแปดกิดหนึ่งแปด
จบท่อนฮุกกันแหละ
เออเออ
อันนี้คือแบบพี่คิดว่าสมมุตินะไอเดียเฉย
เหมือนเป็นอารมณ์ฟรีแบบเล่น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 แล้ว
เราก็จะแบบหันหน้าเข้าหากันแล้ว
เพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยมันต่างคนต่างซ้อม
หันหน้าเข้าหากันคือหันหันข้างให้คนดูแหละประมาณนั้นแหละ
แรกไอ้เซตแรก Come on boy
เออ คือนิวมอง คือนิวก็ชอบแต่ว่า ตรงรู้และได้เข้าใจอ่ะมันต้องต่างคนต่างเดินแล้วไง
อะไรนะ
มันต้องเดินไปเออแคทวอล์กแล้วไง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
มันจะมีท่อนเดินแหละ
โอเคโอเค ก็คือรู้และได้เข้าใจได้รักเองรู้เองพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรยังจดจำเธอได้ไป
นิวพูดใกล้ๆหน่อยได้ป่ะ
เออก็พอถึง
เหมือนโยกแบบโยกตามอะไรอย่างเงี้ยโยกตาม
พอถึง A A A สองอะค่ะ A สองปะคือจบฮุกแรกอะ
อืม ใช่
เราก็เดินแยกกันใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมาประมาณเจอกัน
อันนี้คือนิวคิดเหรอ
ไม่ไม่พี่คิดเหมือนนิวหรือเปล่า
อ๋อของพี่ท่อน เอ สอง ไอ้ตรงรู้จะได้เข้าใจนี่เราเริ่มเพิ่งเริ่มหันหน้าเข้าหากันอยู่
อ๋อ
คือเราได้หันหน้าเข้าหากันครั้งแรกอ่ะ
อ๋อโอเค